สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นแพรจัมโบ้ค่ะ สวยมากๆเลย แพรจัมโบ้นี่เป็นชนิดดอกใหญ่นะคะ ใหญ่ก็ใหญ่ประมาณนี่ เดี๋ยววัดให้ดูเมื่อเทียบกับฝ่ามือนะคะ ดอกใหญ่ แพรจัมโบ้ที่บ้านเรามี 8 สีค่ะ ขายค่าสี 50 กิ่งนะคะ ราคา 160 บาทรวมค่าส่งค่ะ สีนี้พิงค์มาจัมโบ้นะคะ น่ารักมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการให้แยกสีนะคะ 8 สีเราตัดสีละ 10 กิ่ง 8 สีก็ 80 กิ่งค่ะ ราคา 230 บาทรวมค่าส่งนะคะ สวยๆหวานๆ แล้วก็เอาไปปลูกกลางแจ้งแดดๆแบบนี้เลยค่ะ ที่บ้านเราปลูกดอกไม้กลางแดดเลยนะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ สนใจสอบถามนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย